สวัสดีชาว Dead by Daylight วันนี้มาอยู่กับเรื่องราวของ The Twins คู่ฝาแฝดตัวติดกันชาร์ลอตและวิกเตอร์เดชาชก่อเกิดความผูกมัดทางอารมณ์แบบไม่เหมือนใคร อาจเรียกได้ว่าการถือกำเนิดของเขาในศตวรรษที่ 17 นั้นเป็นปาฏิหาริย์ แฝดคู่นี้เกิดมาโดยร่างกายส่วนล่างของวิกเตอร์ติดอยู่กับผู้เป็นพี่สาว ขาของเขาบิดพันรอบกล้ามเนื้อและอวัยวะของเธอ เขาตัวเล็กกว่าชาร์ลอต และโตราวกับเป็นเพียงส่วนเกินของร่างกายของเธอมากกว่าเป็นเด็กเต็มตัว ยามพวกเขากรีดร้องเมื่อแรกเกิด หมอตำแยที่ทำคลอดก็กรีดร้องด้วยเช่นกัน และวิ่งหนีจากไปพลางตะโกนว่า แม่มดได้ให้กำเนิดปีศาจออกมา การไล่ล่าชาร์ลอตวิกเตอร์และมาเดลีนผู้เป็นแม่ของพวกเขาจึงเริ่มต้นขึ้น ปีต่อๆมานั้นเป็นเพียงความทรงจำชั่วประเดี๋ยวของทั้งสองฝาแฝด แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับชีวิตปกติมากที่สุดที่พวกเขาจะรู้จักแล้ว การเดินทางไปกับแม่นั้นเป็นสิ่งที่ทั้งสองเชื่อว่าเด็กที่ไหนก็ทำกัน การหนีและหลบซ่อนไปทั่วชนบทของฝรั่งเศสกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามปกติ เมื่ออายุได้5 ขวบ การละเล่นท้าทายแบบใหม่ก็ปรากฏขึ้น เมื่อแม่ของพวกเขาล้มป่วยด้วยใบหน้าที่ซีดเผือกและเรี่ยวแรงที่สิ้นสูญ มาเดลีนจึงไม่มีทางเลือกใดนอกจากส่งความรับผิดชอบในการรวบรวมอาหารให้กับชาร์ลอต เด็กหญิงผู้แบกรับภาระอยู่ใต้เสื้อผ้าพิเศษที่ปกปิดร่างกายของวิกเตอร์ซึ่งงอกออกมาเอาไว้ออกเดินทางจากเต็นท์ในป่าแล้วเดินเข้าสู่เมืองใกล้เคียง แม้อะไรๆจะแปลกตาแต่เธอก็ทำตามที่ฝึกฝนมา รอให้ตลาดปิดและกวาดอาหารอะไรก็ได้ที่เธอกวาดไปได้ มันเป็นชัยชนะในการละเล่น ทว่ามันก็หายืนยาวเพียงนิด หลังเที่ยงคืนเสียงตะโกนสั่งเพียงครั้งเดียวทำลายความเงียบงันของยามค่ำคืน แล้วฝูงชนของเหล่าผู้ล่าแม่มดก็หลั่งไหลมา มือสกปรกกระชากสองฝาแฝดจากที่นอน มาเดลีนร่ำร้องหาลูก พลันเสียงของเธอเงียบลงอย่างฉับพลัน ทันทีด้วยไม้กระบองซึ่งฟาดเข้ากะโหลก วิกเตอร์กรีดร้องด้วยเสียงโหยหวนอย่างกับหนูติดกับดัก พวกนักล่าประสานงานกันอย่างรวดเร็ว ผู้พิพากษาประกาศความผิดของมาเดลีน ข้อหาใช้เวทมนต์คาถาโดยมีหลักฐานคือปีศาจที่เธอให้กำเนิด ภายในไม่กี่นาที พวกเขาก็ล่ามร่างไร้สติของเธอไว้กับต้นไม้ เอากิ่งไม้และมอสล้อมรอบเธอ เมื่อตื่นขึ้นมา มาเดลีนไม่ได้ขัดขืน แต่เธอได้แต่ขอให้ลูกๆ มองไปทางอื่น แต่พวกเขาไม่ได้รับโอกาสใดๆ สองฝาแฝดถูกบังคับให้ดูตอนที่คบเพลิงถูกจุดขึ้น ถูกบังคับให้ดูไฟที่ปลิวติดกระโปรงของแม่ของตัวเอง แผดเผาเนื้อหนังของเธอจนไหม้เกรียม ทั้งสองจ้องมองไขมันที่หยดจากร่างของแม่ และใบหน้าที่บูดบวมและบิดเบี้ยวนั่นด้วย พวกเขาจ้องมองจนเสียงกรีดร้องขาดหายไป และที่เหลืออยู่ก็เพียงเถ้าถ่านคุไฟและกลิ่นเหม็นชวนอ้วก อันใดเคยสุขมีดีงามล้วนตายไปกับแม่ ทั้งคู่ถูกจับใส่กรงไปยังอารามไม้เก่าแก่ และถูกขายให้กับกลุ่มลับที่ห่มกายด้วยผ้าคลุมสีเข้ม ไม่ว่าใครเข้าใกล้วิกเตอร์ก็จะตอบโต้ด้วยความเกรี้ยวกราดของสัตว์ร้ายที่คลุ้มคลั่ง ทั้งข่วนและทั้งกัด ชาลอตขมขื่นและเกลียดชังทุกคน ยกเว้นน้องชายของตัวเอง และพลันบังเกิดเจตจำนงในการเป็นผู้ปกครองเขา ภายในอารามทั้งสองต้องพบกับการทดลองอันไม่ปกติหลายปี บ้างโหดร้ายอีกหลายอย่างก็ทำให้งุนงง วันหนึ่งพวกเขาถูกบังคับให้หักคอนกสีดำตัวเล็ก วันต่อมาก็ถูกกรีดนิ้วใส่เลือดลงไปในแจกันกุหลาบ และทุกวันที่ 7 ทั้งสองต้องนอนโดยมีกิ่งโอ๊กชื้นๆอยู่ใต้หมอน จากนั้นก็มีเสียงสวดมนต์ เสียงประสานอันไร้จุดจบ จากเรือนร่างผ้าคลุมตามช่วงเวลาที่กำหนด ในตอนนั้นการทดลองขั้นสุดท้ายก็ได้ถูกวางแผนไว้แล้ว ร่างในชุดคลุมสองร่าง ต้อนสองฝาแฝดไปยังใจกลางของอาราม จับชาลอตไว้กับแท่นบูชา ในห้องที่สว่างไสวด้วยแสงเทียนจากเชิงเทียนมากมาย ใบหน้ายับย่นของชายคนหนึ่งปรากฏเลือนร่างจากใต้ผ้าคลุมของเขา เขาวางมือลงบนหน้าผากของทั้งสองฝาแฝด ตรวจสอบกะโหลกของทั้งคู่อย่างระมัดระวัง ก่อนจะชักดาบแวววาวพลางกล่าวว่า เมเมนโตโมริ ชาลอตกลิ้งไปทางตัวเอง พาร่างของน้องชายออกจากแท่นบูชา เขากรีดร้องแล้วเหยียดแขนออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อปัดเชิงเทียนลงพื้น ไฟติดไม้แห้งในทันที มันลามไปทั่วพื้น ลุกไหม้ชุดคลุมยาวสีดำ เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดสาหัสแทงทะลุขึ้นมาในความโกลาหล และมันทำให้ชาลอตมีเรี่ยวแรงขึ้น เธอพุ่งเข้าหาไฟนรกนั่น ดวงตาไม่เห็นสิ่งใดนอกจากควันสีดำและเปลวเพลิงที่ลุกโชน ความเจ็บปวดอันหนักหน่วงถาโถมใส่ปอดของเธอ จะหาทางออกเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ทุกอย่างล้วนนำไปสู่ความร้อนอันเกินทนทาน ชาลอตทรุดเข่าลง หายใจไม่ออก แล้วทันใดนั้นก็พลันเห็นแสงตะวัน ต้นไม้ เธอย่ำเท้าออกจากเปลวเพลิงสู่ยอดหญ้าชุ่มน้ำค้าง ชาลอตวิ่งเข้าป่าโดยไม่หันหลังกลับไปมองจนกระทั่งล้มลง เมื่อชาลอตลืมตาตื่นขึ้น เธอเอื้อมมือไปจับวิกเตอร์ เขาไม่ขยับเขยื้อนแม้เพียงนิด ร่างของเขาห้อยออกจากลำตัวของเธออย่างช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เธอจับหน้าเขาแน่น มองลึกลงไปในดวงตาเศร้าสร้อยที่แน่นิ่งนั้น การเคลื่อนไหวที่เธอเคยชิน ร่างกายของเขาที่ตึงรั้งผิวของเธอ ขาของเขาที่แหย่อยู่กับรูในทรวงของเธอ บัดนี้ไม่มีอีกแล้ว วิกเตอร์ได้ตายลงแล้ว ชาลอตไม่มีทางเลือกนอกจากไปต่อพลางคร่ำครวญด้วยความหวาดกลัวว่าพวกชุดคลุมดำกับพวกล่าแม่มดกำลังจ้องมองเธอ เธอปกปิดซากศพของน้องชายไว้ใต้เสื้อและมุ่งหน้าสู่ท่อระบายน้ำบริเวณเมือง เธอตั้งค่ายพักแรมอยู่ที่นั่น โผล่ขึ้นมาบ่อยๆเพื่อขโมยอาหารใดๆที่ขโมยได้ ยามสิ้นไร้ไม้ตอกจริงๆ ก็บุกเข้าไปที่โรงนาเพื่อขโมยรำหมู หลายปีผ่านไปซากศพของวิกเตอร์เน่าเปื่อย แขนขาของเขากลายเป็นของเหลวสีดำ กระนั้นร่างของเขาก็ยังยืนหยัดต่อต้านการเน่าสลาย ราวกับเลือดของพี่สาวยังคงไหลหล่อเลี้ยงในร่างของเขา การปกป้องร่างไร้ชีวิตของวิกเตอร์กลายเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ชาลอตยังมีชีวิต และเธอปฏิเสธไม่ยอมแยกจากครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ ชีวิตในช่วงวัยรุ่นของเธอกลายเป็นการแข่งขันเพื่อเอาชีวิตรอด ความชิงชังมนุษย์ของเธอเติบโตขึ้นทุกวันภายใต้ความตระหนักว่าพวกเขาไม่มีวันปล่อยเธอไป ไม่ว่าจะมีกี่คนที่ต้องตายไปในการปล้นชิงที่ผิดพลาด และความพยายามหนีอย่างสุดชีวิตที่เพิ่มขึ้นก็มีแต่การไล่ล่าและถ้อยคำสาปแช่งที่ถ่มถุยใส่สัตว์ประหลาด ปีศาจ นางแม่มด และพวกชุดคลุมสีดำนั้นเลวร้ายที่สุด พวกมันไล่ล่าเธอไม่จบไม่สิ้น บังคับให้เธอต้องทิ้งที่พักแล้วหนีไปเรื่อยๆ เป็นเวลาหลายปีที่ชาลอตต้องหนีและฆ่าเมื่อจำเป็น กล่อมน้องชายที่ตายไปแล้วในยามราตรี ในฤดูหนาวอันยากเข็ญครั้งหนึ่ง ร่างกายของเธอก็เริ่มรับไม่ไหว อาหารอันขาดแคลนและการหลบในกระท่อมอันผุพัง ล้วนไม่เป็นประโยชน์อันใดกับอากาศที่เย็นจนเป็นน้ำแข็ง ชาลอตกำเคียวไว้ในมือ เธอพักอยู่ใกล้กองไฟของตัวเองในป่า โดยไม่รู้ว่าพวกชุดคลุมดำจะมาเอาตัวเธอไปก่อนความหนาวเย็น ในตอนที่ความเย็นกลายเป็นผลึก รอบรูจมูกและปากของเธอก็เริ่มคล้ำเขียวอ่อนๆ ชาลอตก็พลันรู้สึกถึงบางอย่างที่เธอไม่เคยพบมาก่อน การยอมรับ เธอปิดตาลง เปิดใจยอมรับความตายอันเงียบสงบ เมื่อเสียงกรีดร้องโหยหวนแทงทะลุแก้วหู วิกเตอร์กระตุกและสะบัดไปมาเมื่ออยู่บนอกของเธอ มวลหมอกได้ปกคลุมร่างของเขา ก่อนที่เธอจะทันตอบสนองใดๆ เขาก็หยดร่วงจากเธอลงไปในแอ่งเลือด ตะกายขึ้นหิมะแล้วออกวิ่งไป เมื่อรวมสติได้จากการเฉียดตาย เธอก็วิ่งตามหาพลางตะโกนเรียกเขา เธอวิ่งผ่านป่าไปจนกระทั่งขารับร่างไม่ไหว กระทั่งในที่สุดดวงตาของเธอก็พบกับวิกเตอร์ เขานั่งอยู่ที่ขอบของหมอกหนา ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวและดุร้าย กรีดร้องขณะที่พวกชุดคลุมดำโผล่ออกจากหมอกหนามา คว้าแขนและจับเขาไว้ ชาลอตกำเคียวแน่น เธอพุ่งใส่สายหมอกพร้อมกระชากเครื่องในใครก็ตามที่ย่างกายเข้าไปใกล้น้องชายของตัวเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องของ The Twins มีความคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ